เดี๋ยวเจอกัน เอมมี่มรกตโพสต์หุ่นเฟียสข่มเด็กน้อยแอบอ่อยสามี อันนี้ก็ไม่ทราบความจริงนะ ว่าสิ่งที่พิธีกรนักแสดงสาวอดีตนางงามเอมมี่มรกตแสงทวีปต้องการสื่อออกมานั้น มีที่มาหรือต้นสายมาจากเหตุอันใด เพราะล่าสุดคุณแม่ผู้เฟียสจัดได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำบิกินี่อันแสนเปรี้ยว โชว์หน้าท้องและหุ่นที่เป๊ะสุดๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาการพักผ่อนไปเที่ยวตากอากาศกับเจมส์จิรายุสามีสุดคูล โดยสิ่งที่ทำเอาเหล่าแมงเมาเล่าต่อๆกันมาก็จากแคปชั่นเด็ดๆสั้นๆของเธอที่บอกกับสามีว่า ไม่ได้ห้ามเธอเจ้าชู้แต่ฝากบอกเด็กที่เธอคุยอยู่เดี๋ยวเจอกันซึ่งเมื่อเพื่อนๆและแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์อันสุดแซ่บของคุณแม่ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ไถ่ถามว่าที่ลงภาพเซ็กซี่เซ็กซี่พร้อมแคปชั่นคลุมเครือแบบนี้ เพราะว่าสามีแอบไปดีด้ากับสาวอื่นใช่หรือเปล่า แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่ออกมาบอกอีกด้านว่าสาวเอมมี่นั้นอาจจะแค่แซวสามีหนุ่มคนเท่เท่านั้นเองจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไร ก็ดูรูปร่างเธอสิคงไม่ต้องบรรยายเนอะว่าคือเพชรแท้ของจริงใครหน้ามืดแอบนอกใจก็คงน่าดู แต่แล้วสาวเอมมี่ก็กลับมากระแทกต่อมอยากรู้อยากกรูเข้ามามุงเข้าไปอีก เมื่อภาพต่อมาที่เธอโพสต์นั้นเป็นภาพขณะสาวเอมมี่นั่งตักสามีพร้อมขยี้ความสงสัยแถมแท็กคุณสามีอีกครั้งว่าอย่าให้รู้นะ